สวัสดีค่ะ โมค่ะจาก HPC กาลาตอนนี้โมอยู่กับรถ
ตอน
BMW 530e Elite Plug-in Hybrid ปี 2019 ค่ะ รถมือเดียวประวัติ service ครบ Parking Sensor มีทั้งหมด 12 จุดรอบคันไฟหน้าเป็นแบบ Adaptive LED พร้อมไฟตัดหมอกที่เป็น LED แล้วล้อแม็กอลอยขนาด 18 นิ้วรัดมากับยาง Bridgestone ใหม่ๆ ปี 24 ไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED และประตูก็ยังเป็นแบบ Smart Entry ทั้ง 4 บานเลยนะคะ ไฟท้าย Full LED กล้องหลังมีมาให้บานพร้อมท่อคู่ฝาท้ายเปิดด้วยระบบไฟฟ้าแล้วก็มี Click Sensor มาให้ด้วย ห้องสัมภาระมีขนาดกว้างมากๆเลยนะคะชุดชาร์จไฟเขาก็มีมาให้ครบ แล้วก็ยังมีที่เก็บของซ่อนไว้อีกด้วย เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่าค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังแท้ดาโกต้าสีน้ำตาล สวยแล้วก็สภาพดีมากๆเลยค่ะทุกคนเบาะคู่หน้าสามารถปรับไฟฟ้า สร้างบรรยากาศด้วยไฟ ambient light จอกลางขนาด 10.25 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อได้ทุกรูปแบบ มีช่องวางแก้วแล้วก็ช่องชาร์จ USB เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 8 สปีด เบรกมือแบบไฟฟ้าพร้อม iDrive เอาไว้ควบคุมจอกลาง มีช่องเก็บของขนาดใหญ่ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction มาพร้อมกับระบบ Cruise Control คันนี้มาด้วยเลขไมล์เพียง 57,000 กิโลเท่านั้น ประวัติ service ครบนะคะ มีม่านรอบคันม่านหลังเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ที่รองแขนมีช่องวางแก้วแอร์หลังเขาก็มีมาให้ใช้งานด้วยนะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นซีรีส์ 5 แล้วกว้างขวางนั่งสบายแน่นอนค่ะ เดินทางไกลได้แบบสบายๆเลยค่ะสำหรับราคาคันนี้อยู่ที่ 1,90,000 บาท สายประหยัดห้ามพลาดเลยนะคะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อโมกันเข้ามาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย